เวียร์ ศุกลวัฒน์เสียอาการไม่ไหว เขินหนักโดนมิว นิษฐาแซวเจ้าบ่าว ใกล้เข้ามาแล้วค่ะสำหรับฤกษ์ดีของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาวนอกวงการวิกกี้ในวันที่ 17 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งช่วงนี้ก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับงานแต่งของทั้งคู่ออกมาเพียบ โดยล่าสุดก็มีเรื่องให้แฟนๆ ได้แซว หลังหนุ่มเวียร์มีโอกาสได้เจอกับนางเอกสาวมิว นิษฐา ก็เลยโดนคุณแม่ลูกหนึ่งแซวยับ โดยสาวมิวได้ออกมาเผยโมเมนต์นี้ผ่าน IG Story เป็นคลิปที่หนุ่มเวียร์กำลังนั่งแต่งหน้า และสาวมิวก็ได้พูดแซวว่า โอ้ยเจ้าบ่าว เจ้าบ่าว โดยสาวมิวยังติดแคปชั่นแซวอีกว่า ขอต้อนรับเข้าสู่วงการ ซึ่งก็คาดว่าจะเป็นวงการการมีครอบครัวที่สาวมิวเข้ามาก่อนนั่นเองค่ะ งานนี้ทำเอาหนุ่มเวียร์เสียอาการออกอาการเขินอย่างหนักถึงกับเอามือปิดหน้าเลย แหมแหมคนมีความรักอะเนอะทำอะไรโลกก็สดใสแบบนี้แหละ
เอ้ยเจ้าบ่าว <laughs> เจ้าบ่าว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ